การบริหารธุรกิจค้าปลีกในยุคปัจจุบัน ด้วย Bplus POS เพื่อนแท้ค้าปลีกทุกขนาดธุรกิจ ด้านงานขายมี สี่ ข้อหลักที่ธุรกิจค้าปลีกเริ่มมีการปรับตัว หนึ่ง เพิ่มช่องทางการรับชำระให้มีความหลากหลาย สอง หาสินค้าใหม่มาขาย พบปัญหาไม่มีบาร์โค้ด สินค้าบางอย่างต้องชั่งน้ำหนักก่อนขาย สาม เครื่องมือช่วยเพื่อลดการรอคิวการจ่ายเงินนาน สี่ เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายเช่นขายออนไลน์ ช่องทางการรับชำระ เมื่อร้านเข้าร่วมโครงการของรัฐ เจ้าของธุรกิจต้องการตรวจสอบว่า แต่ละช่องทางการชำระที่รับเข้ามา มียอดเงินเข้ามาเท่าไหร่ เช่น รับจากบัตรสวัสดิการเท่าไหร่ บัตรเครดิตเท่าไหร่ คิว อาร์ Code เท่าไหร่ หรือเงินสดเท่าไหร่ สำหรับลูกค้ากลุ่มค้าปลีกที่ใช้ Bplus POS โปรแกรมสามารถเพิ่มช่องทางการรับชำระได้หลายช่องทาง กำหนดประเภทการรับชำระได้เช่น บัตรเครดิต คูปอง บัตรของรัฐต่างๆ เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูล หมดข้อกังวลว่าได้รับชำระในประเภทต่างๆ เครื่องมินิ EDC ในกรณีที่ใช้เครื่อง EDC ที่จะลิงก์กับธนาคารต่างๆ ปกติเมื่อใช้เครื่อง EDC ถ้าไม่ได้เชื่อมตรงกับระบบ POS พนักงานจะต้องคีย์ยอดบิลในเครื่อง EDC เพื่อที่จะรับชำระผ่านเครื่อง EDC ซึ่ง Bplus POS รองรับการทำงานเช่นนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ด้วยการที่คีย์เองนั้น แคชเชียร์อาจจะคีย์ผิด Bplus POS ก็มีโปรแกรม Mini EDC รองรับการชำระผ่าน คิว อาร์ Code และบัตรเครดิต ที่ทำการเชื่อมโยงตรงกับระบบโดยไม่ต้องคีย์ยอดขายเพื่อรับชำระ ระบบจะส่งตัวเลขให้อัตโนมัติไปยังธนาคาร ปัจจุบันมีการลิงก์กับ ห้า ธนาคารหลัก คือธนาคารกสิกรไทย Ingenico รุ่น Move สามห้าศูนย์ศูนย์ ดี เอ็กซ์ แปดพัน และ Castle รุ่น Vega สามพัน ธนาคารกรุงศรีอยุธยา Verifone รุ่น เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ และ Newland รุ่น เอ็น เก้าหนึ่งศูนย์ ธนาคารไทยพาณิชย์ Netgo รุ่น เอ็น ห้า ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนาชาติ Netgo รุ่น เอ็น แปดสิบหก ธนาคารกรุงเทพ Verifone รุ่น เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ เมื่อเพิ่มประเภทการรับชำระหลายช่องทาง โปรแกรมมีรายงานรายละเอียดการรับชำระแต่ละบิลว่า รับชำระผ่านช่องทางใด ในกรณีรับชำระผ่านบัตรเครดิต รายงานก็จะแสดงได้ว่าเลขที่บัตรเครดิตที่รับชำระคือเลขที่เท่าไหร่ หรือกรณีรับชำระผ่าน คิว อาร์ Code ก็จะแสดงเลข Reference ไอ ดี ในหมายเหตุของรายงานให้ตรวจสอบได้ Bplus POS ช่วยร้านค้าอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเช่น ในกรณีที่ลูกค้าเงินสดไม่พอ ก็สามารถชำระด้วยบัตรเครดิต หรือโอนได้ สามารถตรวจสอบยอดรับชำระแต่ละประเภท จากเครื่องบันทึกเงินสดได้ มีรายงานเพื่อตรวจสอบ จัดหาสินค้าใหม่ๆเข้าร้าน สินค้าบางตัวไม่มีบาร์โค้ดหรือต้องชั่งน้ำหนัก ปัจจุบันผู้บริโภคก็ออกจากบ้านน้อยลง หลายๆ กิจการจึงเริ่มนำของสดเข้ามาขายเช่น ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ สินค้าบางอย่างต้องชั่งน้ำหนักขาย และปัญหาต่อมาคือ กังวลว่าสต็อกจะตัดถูกไหม แคชเชียร์อาจจะคิดเงินผิด Bplus POS จึงมีฟังก์ชันที่รองรับการขายสินค้าที่เป็นบาร์โค้ดของสินค้าเครื่องชั่งและมีเครื่องชั่งจำหน่าย โดยในกรณีที่ใช้เครื่องชั่ง ระบบรองรับการพิมพ์บาร์โค้ดสินค้าตามน้ำหนัก ดังนั้นจึงหมดกังวลว่าสต็อกจะตัดถูกไหม เพราะในบาร์โค้ดจะมีน้ำหนักของสินค้าระบุไว้ จึงทำให้ตัดสต็อกถูกต้อง และคิดเงินได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้ในบางช่วงวิกฤตจะมีปัญหา ซัพพลายเออร์การผลิตมีปัญหา และการขนส่งหยุดชะงัก กิจการจึงต้องหาสินค้าทดแทนเข้ามา สินค้าทดแทนบางอย่างอาจมีปัญหาคือ สินค้าไม่มีบาร์โค้ด หรือบาร์โค้ดที่ไม่ใช่มาตรฐาน ซึ่งอาจจะซ้ำกับสินค้าอื่นๆ Bplus จึงมีโปรแกรมพิมพ์บาร์โค้ดรหัสใหม่ๆได้ สามารถเลือกหรือสั่งพิมพ์ตามใบรับสินค้า หรือเฉพาะสินค้าบางตัวได้ สามารถพิมพ์ป้ายราคาและป้ายติด shelf ได้ นอกจากนี้ Bplus ยังมีเครื่องปริ้นป้ายบาร์โค้ดจำหน่าย สามารถติดต่อฝ่ายขายและการตลาดได้ เครื่องมือช่วยลดการรอคิวจ่ายเงิน จะลดการรอคิวของลูกค้าอย่างไร หากเพิ่มช่องแคชเชียร์ก็จะมีค่าใช้จ่าย Fixed Cost เพิ่มขึ้น กรณีแรก หากการขายไม่สามารถจบบิล เพื่อไม่ให้คิวหยุด เรามีฟังก์ชันการพักบิลตัวอย่างเช่น ลูกค้ากำลังจ่ายเงินแต่ลืมของ แคชเชียร์สามารถพักบิลนั้นไว้ชั่วคราว แล้วเปลี่ยนไปขายให้กับลูกค้ารายถัดไปได้เลย และเมื่อลูกค้าที่คิดเงินค้างไว้กลับมา ก็สามารถดึงรายการเดิมที่พักบิลไว้กลับมาได้ สามารถดูรายการบิลที่พักไว้และบิลที่ยังไม่ได้ปิดการขายได้ เพื่อช่วยลดการทำงานซ้ำ ตลอดจนสิ้นวัน สามารถตรวจสอบรายการพักที่ไม่ปิดการขายได้ เพื่อป้องกันและตรวจสอบโอกาสการเกิดทุจริตได้ อีกรูปแบบการบริการที่ลดเวลาการรอคิว และเพิ่มความประทับใจให้ลูกค้าด้วยระบบ Bplus Queue Buster ช่วยลดระยะเวลาในการรอคิวจ่ายเงิน เมื่อลูกค้ายืนรอคิวจ่ายเงิน พนักงานจะทำหน้าที่ใช้โทรศัพท์ที่ลงโปรแกรมในการเช็คสินค้าและออกบัตรคิวที่เก็บรายการสินค้า และเมื่อถึงคิวจ่ายเงิน ลูกค้าเพียงแค่ยื่นสลิปให้กับแคชเชียร์ แคชเชียร์จะทำการสรุปยอดเงินและแจ้งยอดเพื่อการรับชำระเงิน โดยแอป Bplus Queue Buster จะเป็นเหมือนผู้ช่วยฝ่ายขาย ด้วยการแสดงราคาสินค้า แสดงราคาสินค้าขายทุกขนาดบรรจุ แสดงโปรโมชั่นของสินค้าเป็นการกระตุ้นยอดขาย โดยระบบช่วยในการสแกนสินค้าก่อนที่จะถึงแคชเชียร์ โดยในสลิปคิวจะมีบาร์โค้ดสองประเภทคือ คิว อาร์ Code เก็บข้อมูล จากการสแกนบาร์โค้ดสินค้า หนึ่ง คิว อาร์ Code เก็บข้อมูลสินค้าได้ สามสิบ รหัสซื้อขาย บาร์โค้ดหนึ่งบาร์โค้ดเก็บสินค้าได้หนึ่งรายการสินค้าดูแลพิเศษ เช่นแก้วน้ำ จานกระเบื้อง เป็นต้น ประโยชน์ที่จะได้รับ หนึ่ง ลดระยะเวลารอคิวชำระเงิน สอง แคชเชียร์รับชำระเงินได้สะดวกรวดเร็ว สาม แสดงราคาของสินค้าทุกขนาดบรรจุ รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ ให้ลูกค้าทราบ เพื่อให้กลับไปซื้อเพิ่ม เพิ่มยอดขายได้ ลูกค้ามั่นใจราคาสินค้าก่อนซื้อ และกระตุ้นการซื้อ โปรแกรม Bplus Shopee เป็นโปรแกรมที่ทำให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบราคาได้ด้วยตัวเอง โดยติดตามจุดต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าตรวจสอบราคาสินค้า โปรแกรมบอกราคาขาย โปรโมชั่น ระยะเวลาโปรโมชั่น เพื่อเป็นการจูงใจในการซื้อสินค้า ปัจจุบันจะมี สอง รุ่น หนึ่ง สำหรับกิจการค้าปลีก ค้าส่ง สินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อสำหรับเช็คราคา และระบบจะสอดแทรกแสดงโปรโมชั่นต่างๆ ของสินค้าตัวนั้น เพื่อกระตุ้นการซื้อ สอง สำหรับกิจการแฟชั่น จะเสริมด้วยการบอกรายละเอียดสินค้าคงเหลือตามสีและไซส์ของแต่ละสาขา โปรแกรม Bplus Shopee ทำให้ลูกค้ามั่นใจราคาสินค้าก่อนซื้อ และกระตุ้นการซื้อจากการตรวจสอบราคาและโปรโมชั่นได้ด้วยตัวเอง ลดภาระพนักงานในการเช็คราคาให้ลูกค้าไม่เสียโอกาสในการขาย การเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ธุรกิจค้าปลีกหลาย ๆ แห่ง เริ่มให้ความสำคัญกับการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายมากขึ้นเช่น Shopee Lazada TikTok Shop หรือ Line My Shop โดย Bplus เพิ่มความสะดวก โดยการดึงข้อมูลเข้าโปรแกรม Bplus อี อาร์ พี แทนการคีย์ซ้ำได้ โดย Bplus E-commerce สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ Line at sale B plus